เป็นยาหม่องอ่ะเป็นน้ำน้ำน้ำยา
เหมือนเดิมใช้ชื่อเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ยาหม่อง
ไม่ใช่ยาหม่องแค่นั้นเองจบ
กดอะไรวะ มาอีกแล้วอุ้ยมีของมาฝากเยอะแยะเลยครับจากจันทบุรีนะครับน้ำมันว่านนะครับ ปวดหัววิงเวียนศีรษะนะครับสูดดมนะครับนี่สูดดมอย่างนี้รับรองว่าท่านจะสดชื่นแม่ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้แมลงสัตว์กัดต่อยก็นี่ใช้น้ำมันว่านของเรานะครับของหลวงพ่อเขียนแห่งเขาคิชกูฏหรือว่าเขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งเขาคิชกูฏนะครับปวดหัวทาตรงนี้ทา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 ก็รู้อยากจะสูดดมก็ดู โอ้โหรับรองท่านจะชื่นใจ ปวดหัวปวดฟันหายไปทิ้งเลยครับท่านอยากจะได้น้ำมันว่านของหลวงพ่อเขียนแห่งเทพเจ้าแห่งเขาคิชกูฏนะครับติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้ครับผม โอ้โห
ไม่นะ
มาแล้วครับน้ำมันครับเอามาฝากท่านน้ำมันว่านน้ำมันว่านของหลวงพ่อเขียนนะครับเทพเจ้าแห่งเขาคิชกูฏนะครับ ท่านขึ้นรถลงเรือลงเรือไปเหนือล่องใต้ ปวดหัววิงเวียนศีรษะนะครับไม่รู้จะทำไงหยิบน้ำมันว่านของหลวงพ่อเขียนนะครับเทพเจ้าแห่งเขาคิชกูฏนะครับจันทบุรีมาสูดดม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 รับรองว่าท่านจะ หายเป็นปลิดทิ้งนะครับอยากจะได้น้ำมันว่านของหลวงพ่อเขียนนะครับเทพเจ้าแห่งเขาคิชกูฏอย่าลืมนะครับไปจันทบุรีหรือแวะไปที่วัดกระทิงสักหน่อยนะครับอยากจะได้ไปไว้ในตู้ตู้ยาประจำบ้านของท่านก็ติดต่อมาที่นี่ครับเบอร์โทรข้างล่างนี้ครับผม แปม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 เรียบร้อยเลยครับไปก่อนครับ